ตรีวรชาตินะครับ แล้วก็หัวหน้าศูนย์พลตำรวจตรีพานุเดช นะครับ สืบทราบว่าจะมีกลุ่ม นะครับ จะมา รับจ้าง นะครับ กดเงินออนไลน์ซึ่งได้มาจากการทำผิด นะครับ กลุ่มนี้จะมีทั้งหมด 8 คน นะครับ แบ่งหน้าที่กันนะครับ คนแรกกลุ่มแรกจะเป็นเกี่ยวกับพวก ผู้บริหารเครือข่ายคือหาบัญชีม้า นะครับ กลุ่มที่2นะครับ เป็นกลุ่มควบคุมบัญชีม้า นะครับ กลุ่ม1กลุ่ม2ส่วนกลุ่ม3เป็นผู้เปิดบัญชี นะครับ ทางการสืบสวนนะครับ โดยเจ้าที่ตำรวจนะครับ สืบทราบว่ากลุ่มนี้นะครับนำโดย ผู้ต้องหาที่1นะครับ เป็นผู้ควบคุมสั่งการ นะครับ ในการดำเนินการคือโพสต์ทางโซเชียลนะครับ เพื่อให้ผู้ต้องหาที่5 6 7 8นะครับ มาเปิดบัญชี นะครับ ก็ หลังจากเปิดบัญชีปุ๊บผู้ต้องหาที่1นะครับ สั่งการให้ผู้ต้องหาที่2ที่3ที่4นะครับ โดยได้รับข้อมูลจากผู้ต้องหา6 7 8แล้ว2 3 4เข้ามา พบและพูดคุยกับผู้ต้องหา5 6 7 8แล้วมีการซักซ้อมเปิดบัญชีเมื่อวันที่31นะครับ เปิดบัญชีเมื่อวันที่31ผู้ต้องหาที่5 6 7 8ไม่รู้จักกัน นะครับ ผู้ต้องหาที่2ที่3ที่4มีหน้าที่พาผู้ต้องหาที่6ที่8ไป พักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง นะครับ เปิด31วันที่1มาพัก ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ช่วงระหว่างการพักก็มีการซักซ้อมในการดำเนินการ วันที่2นะครับ ผู้ต้องหาที่2ถึงผู้ต้องหาที่8นะครับ เข้ามารอเพื่อกดเงิน ที่ห้างแห่งหนึ่ง ที่ในกรุงเทพ นะครับ ระหว่างนั้นชุดเจ้าหน้าที่สืบสวนจับกุมได้เฝ้าระวังอยู่นะครับ เฝ้าระวังอยู่แล้ว นะครับ เมื่อมีการกดเงิน ทั้งหมด นะครับ ชุดเจ้าที่ได้จับกุม ผู้ต้องหา ที่1ถึง8นะครับ ผู้ต้องหาที่1เราควบคุมตัวอยู่แล้วนะครับ2ถึง8ได้เข้าจับกุมเมื่อมีการกดเงิน นะครับ กดเงินมาได้ทั้งสิ้นเงินสดได้หมด 800,000 กว่าบาทนะครับ 850,000 นะครับ ก็จับกุมแล้วมาสอบปากคำทั้งหมด 850,000 นะครับ เราได้ประสานข้อมูลไปชุด วอลลุ่มของ PCT ปรากฏว่า 850,000 เนี่ย เราได้ผู้เสียหายทั้งหมด 6 รายนะครับ รวมกันทั้งหมด 6 ราย ซึ่งพิสูจน์ทราบแล้วเป็นผู้เสียหายที่โอนเงินมาจริงๆนะครับ มาจากที่ภาคตะวันตก 2 รายนะครับ ภาคกลาง 1 ราย ภาคเหนือ 1 ราย และที่กรุงเทพ 2 รายนะครับ เป็น 6 ราย มูลค่าที่โอนเงินไปแล้วประมาณ 300,000 นะครับ ซึ่งประสานข้อมูลไปทางวอลลุ่ม PCT แล้วนี่คือผู้เสียหายจริงๆ งั้นจะเหลือเงินสดอยู่ที่ตรงหน้าผมอีก 500,000 ก็จะประสานข้อมูลไปจากชุดวอลลุ่มของ PCT ว่าจะหาผู้เสียหายมารับเงินคืนต่อไปนะครับ ตามโครงการ Money Cashback นะครับ เพื่อจะหาผู้เสียหายมารับเงินสดต่อไปนะครับ เคสนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งซึ่งเราก่อนหน้านั้นเราได้ยึดมา1,900,000 ตอนนี้เราก็ยังพิสูจน์ทราบอีก 1,400,000 นะครับ เพื่อจะคืนตาม Money Cashback ให้กับผู้เสียหายจริง ตอนนี้ประสานข้อมูลกับวอลลุ่มของ PCT ส่วนเคสนี้ยังเหลืออีก 500,000 บาทนะครับ ก็ต้องหาผู้เสียหายมารับเงินคืนต่อไปนะครับ ส่วนการรับเงินคืนของผู้เสียหายทั้ง 6 รายนี้ก็คงรับมอบพร้อมๆกันกับที่ตลมีการแถลงข่าวนะครับ ส่วนนี้ก็นำมาแถลงข่าวให้สื่อมวลชนได้ทราบว่าเรามีการพิสูจน์ทราบของผู้เสียหายที่มีการโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับ ทั้ง 6 รายก็จะไปรอรับตามวันที่ตลกำหนดวันดีเดย์พร้อมๆกันทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ